ผู้มีบุญทุกคน
ซินเจียยู่อี่ สิ่งนี้ฮวกใช้ เริ่มต้นของวันตรุษจีน วัดไตรมิตร ไชน่าทาวน์ หัวมังกร เป็นที่รู้กันว่าโอ้โหสถานที่แห่งนี้นะ เป็นที่อยู่ของคนจีน คนจีนมาจากโผเล้ง เก็กเงี้ยว สัวเถา ต้องมาขึ้นที่นี่ ท่าราชวงศ์เยาวราช เป็นที่อยู่ของคนจีน ชีวิตของคนจีนต้องเสื่อผืนหมอนใบ อยู่ด้วยการต่อสู้ อยู่ด้วยความอดทน เป็นที่มาของ ขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทน เป็นอัตลักษณ์ของคนจีน ต้องขยันนะ ไม่ขยันไม่ได้ ทำไมขยัน มันจะลำบากนะ ไม่มีข้าว ไม่มีของ ไม่มีเครื่องมือเครื่องใช้ ไม่มีที่ทำมาหากิน ไม่มีที่อยู่ ลำบากมาก ซื่อสัตย์ เป็นแบบของชีวิตนะ เป็นทรัพย์สินประจำตน เป็นสิ่งที่ มีความหมายสำหรับชีวิต อย่าเป็นคนมักได้ อย่าเป็นคน เห็นแก่ตัว อันไหนที่ ไม่ใช่ของเราก็อย่าไปเอา เป็นอัตลักษณ์ประจำตน ซื่อสัตย์ ให้เป็นที่ลือชาว่าอ๋อ บุคคลนี้เขาเป็นคนซื่อสัตย์ ประหยัด คนจีนประหยัด เอาไว้ให้ลูก เอาไว้ให้หลาน เอาไว้ให้เมีย คนจีนส่วนมากเป็นอย่างนั้นทำมาหากินด้วยความประหยัด เงินแต่ละบาทมีความรู้สึกเป็นสุขมาก อดทน คนจีนต้องอดทน เป็นคนอดทน แดดร้อน หนักเอา เบาสู้ ทำทุกอย่าง อย่างที่อาเจกสมจีน พูดเอาไว้ว่า โอ้ อยู่เมืองจีนเนี่ยโอ้โห เผาเผือกเผามัน ข้าวก็ไม่ค่อยจะมี ต้องเอามือเอามันเอาเผือกใส่เข้าไป กินพออิ่ม ทำงานก็ขอให้กินอิ่มพอแล้ว เพราะว่ามันกินไม่อิ่ม กินเกลือมากกว่ากินข้าว เดินสะพานมากกว่าเดินถนน หมายชีวิตเขาผ่านความยากความลำบากลอดลายมังกร เหมือนกับ ครอบครัวหลายครอบครัว ไม่ใช่ว่าเป็นครอบครัวแช่มปีดาก็ดีโอเฮฟเซ่งเฮง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของ ศรีวรรณาก็ดี ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของ ร้านโลมแฟชั่นก็ดี มาจากเมืองจีนทั้งนั้นต่อสู้มาด้วยความยากต่อสู้มาด้วยความลำบาก และ ในปัจจุบันนี้ นึกภาพย้อนหลังแล้วโอ้โห บางคนไม่กล้า กินของอย่างอื่นเลย เช้า กินข้าวต้มอย่างเดียว แต่วันนี้เริ่มต้นของวันตรุษจีนเป็นวันของ มีความสุข จ่ายใช้สอยดังกล่าว ต่อไปก็เป็นวันไหว้วันเที่ยวดังกล่าวแล้ว เขาว่าคนจีนมีข้อห้ามดังต่อไปนี้ หนึ่ง ถึงวัน ไหว้วันอะไรอย่าไปกินโจ๊กเขานะ มันบ่งบอกถึงว่าโอ้โห เรามีกับข้าวเต็มโต๊ะอย่ากินของง่ายๆกินโจ๊กกินอะไรต่างๆสองอย่าพูดคำหยาบนะ ต้องพูดคำเพราะๆก่อให้เกิดความสบายใจ คำหยาบ มันละคายหูอย่าไปพูดคำหยาบทักทายด้วยความเมตตา แล้วก็อย่าไปกวาด ของภายในบ้านเขาเก็บไว้เรียบร้อยเลย ของตรงนั้นวางไว้ตรงนี้ของตรงนี้วางแก้วแหวนเงินทองวันนี้เขามาไหว้มาต่างๆอย่าไปกวาดของเหล่านั้นออกมานะ แล้วก็อย่าใช้ของมีคม ของมีคมใช้แล้วมันอันตรายที่ไปถูกมีดบาดเข้าและก็อย่าใส่ชุดดำว่ากันว่าเพื่อความเป็นสิริมงคลดังกล่าว เพราะฉะนั้น ในวันตรุษจีนดังกล่าว ขอ ไม่ว่าจะเป็นร้านศรีวรรณา ของ พี่กล้วย แล้วก็นันไนนะเตียงนอกจากนี้แล้วก็ คุณวีกิจแช่มปีดาโอเฮฟเซ็งเอง ขอให้มีความสุขกายขอให้มีความสุขใจหยิบหลับจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ทิวิปิปัสสะพระเงินทองไหลมานะชาลีตี